ตัวอ้วนนะเนี่ย
โอ้ลุง
ฉลาดนะเนี่ย
โอ้โห นั่นน่ะสิ
อร่อย ไม่ค่ะอร่อยรู้แบบ
อืม
แม่กินดิน
อื
กินดินอร่อย
ม <laughs>
กินอะไรกินเรียกว่าโอริโอ กินของทำ สวัสดีค่ะวันนี้หนูมารีวิวของกินค่ะ
มาเริ่มกันเลยไหมคะน้องโบนัส
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะแม่ปุ้มและน้องโบนัสนะคะจะมาชวนน้องๆนะคะตกแต่งของว่างนะคะให้มันน่าทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตกแต่งนะคะ Oreo Banana Strawberry Snake นั่นคือการแต่งนะคะของนะคะให้เป็นรูปงู อยากรู้ไหมว่าเราเอาอะไรมาแต่งกัน นี่ค่ะอุปกรณ์ในวันนี้นะคะที่แม่ปุ้มเตรียมมานะ
นี่ ปี
นี่อันนี้อะไรคะน้องโบนัส
โอริโอกินหอมไหมดมสิ
เอาดมสิดมสิ โอรีโอนั่นเองน่ากินเลยเนาะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะส่วนอันนี้นะคะ banana หรือกล้วยนั่นเองค่ะอันนี้อะไรคะน้องโบนัส
มัน ช็อกโกแลตชิพ
chocolate chip นั่นเองค่ะนี่นะคะ chocolate chip
เอา
หล่นเลย
เล ย
มาพร้อมยังเอาแล้ว chocolate chip ไปไหนอ๋ออยู่นี่เองพร้อมยังคะ
แบบ
ไปตกแต่งกันเลยนะไปเลยเริ่มจากหัวงูก่อนเลยเนาะ
ใช่
นี่ก็คือส่วนของหัวงูนะคะ
ใช
น้องมาละเรียงเลยค่ะ
่
น้องหัวงูวางไว้ตรงนี้เนาะ
ถ้าอยู่ก็มี
หนูจะแต่งอะไรก่อนลิ้น
ดิ น
นี่หม่าม้าหั่นสตรอเบอรี่เป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆนะคะน้องมาละหยิบได้ไหมคะ
อ่ะ บ้านน้อยหยิบไม่ได้นะจ๊ะ
ไหนมามาม่าช่วยมาม่าช่วยมาม่าช่วยเดี๋ยวมาม่าช่วยดึงมาม่าช่วยมาม่าช่วยน้องโบนัสค่ะ
มาช่วย มา
นี่นะคะลิ้นงูมันจะมีสองแฉกเนาะเอาวางลงไปเลยให้เหมือนลิ้นงูเลยนะ นี่นะวางตรงนี้วางตรงนี้ นี่จ้าแล้วเอาตรงนี้นี่ใกล้ๆกันหน่อยเนาะ
น่าขอดูไหนนะ
ได้ดมเลยกลิ่นหอมไหมคะ
หอม
หอมนะต่อไปนะเราจะเอานี่ค่ะช็อกโกแลตชิพมาทำอะไรคะ
ลา เอาไว้ทำเป็นแจงจ้า
แต่งตานั่นเองเราจะเอาช็อกโกแลตชิพนะคะมาทำเป็นลูกตานะคะเอาน้องมาวางลงไปเลย
กด
กดลงไปเลยค่ะโอเค นี่นะคะโอเคเราได้หัวแล้วเนาะต่อไปเรียงตัวกันเลยโอ
เลยปนาทำเองเลยปนาดีมาเลย
้ เราต้องสลับกันกล้วยแล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ก่อน
ฉลาด
น้องมาเรียงค่ะปึ๊บอยากกินยัง
น่ากินแหละ
อุ้ยมีเด็กอยากกินมากเลยน้องๆทำเองได้เลยนะง่ายๆเลยเนาะ อร่อยแถมมีประโยชน์อีกต่างหากชั้นต่อไปเป็นกล้วย แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ งูไม่ต้องคดเคี้ยวไปมาด้วยเนาะ
ใช่ปวดเขียว
ใช่ คดเคี้ยวเลื้อยเลยอ่ะน้องโบนัสเลี้ยงสตรอเบอรี่เลย โอ้เอาสตรอเบอรี่หนึ่งอันหนึ่งอัน
ของอันเลย
วางเลยลูก
อุ้ย
อุ้ย อ้าววางเลย เอียง
เอียงเอียง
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 โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาโค้ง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 
โค้งๆเลยโค้งๆเลยเอียงๆเลย โอเคเราก็จะเริ่มเต็มแล้ว ตอนนี้ที่เราก็จะเริ่มเต็มแล้วงูตัวใหญ่เลยเนาะนี่งูเหลือมเลยปะเนี่ย
มันจะ
<laughs> งูเหลือมแน่เลยเนาะงูมันใหญ่มากเลยอะ ไม่ใช่งูเสงอะไรอย่างงี้แน่ๆเลยเอ้า
เอา
ลูกตาหลุดเลยโอ้โหงูตัวอ้วนนะเนี่ยเนี่ยเราต้องขยับหน่อย
เธออ้วนยัง
เดี๋ยวเราต้องขยับตรงนี้หน่อย
เธอ อ้วนนะเนี่ย
โอ้ลุง
ขนาดนั้นเนี่ย
โอ้โหนั่นน่ะสิอิ่มหมีพีมันเลยนะ แล้วน้องรู้ไหมว่า งูเนี่ย เขาอาศัยอยู่ในไหน
ลงในดิน
ใช่อยู่ในดินถูกต้องค่ะหม่าม้าก็เลยเอาโอริโออันนี้นะเป็นดินอันนี้สีอะไรคะน้องโบนัส
ชีแบก
สี black นะคะไหนไหนกินจิกินจิชิมโอริโอสิ รสชาติเป็นไง
อะไร
อร่อยพร้อมเทยังเราต้องโรยดินด้วยนะงูเขาจะได้อยู่ในดินเนาะโอเคไหมน้องนัทเทเองเลยนะ เทเลยเทรอบๆนี้เลยเทใส่จานเลยค่ะ เทรอบๆเลยโอ้ นี่
อืม
นี่นะคะ OREOStrawberryBananaSnake ของเรานั่นเองนะคะเอาของกินที่มันมีอยู่ในตู้เย็นเนาะที่เรากินกันบ่อยๆอยู่แล้วแหละเอามาตกแต่งให้มันน่ากินมากยิ่งขึ้นน่ากินไหมคะน้องโบนัส
น่ากิน
หม่าม่าก็อยากกินแล้วขอชิมหน่อยนะไหนไม่ดมก่อนดมหน่อยดมหน่อย กลิ่นมันแบบ หอมมากๆเอาน่ะเอา
น่าจะกินแต่
อุ๊ย งูตาบอดงูมีตาข้างเดียวโดนสอยลูกตา อุ๊ยคราวนี้งูตาบอดของแท้เลยโบนัสงับเลย โบนัสกินหัวเลยเพราะหัวมันใหญ่สุดเลยใช่ไหม อร่อยนะคะแล้วก็สนุกด้วยนะ ได้ทำกิจกรรมนะได้เพิ่มเขาเรียกว่าไงอะความ create ในตัวเองด้วยนะน้องๆมาทำกันนะง่ายๆเลยเนาะสนุกไหมคะ สนุกเนาะ ถ้ายังไงเนี่ยมาม่ากับน้องโบนัสนะขอตัวไปกิน OREOStrawberryBananaSnake ก่อนนะคะ ถ้าอย่างไรนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง
โบนัสชาแก้นะคะท่านเคยจริงค่ะ
แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
บาย
กินได้ป่ะ
กินดิ กิน
มันกินหัวใช่ไหมเมื่อกี้
หัว
เอามากินหางเลยนะ
โบนัสขอกินหางด้วย
<laughs> มันอันใหญ่ใช่ไหมล่ะเงียบ เป็นไงรสชาติสตรอเบอรี่หอมไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ โบนัสคิดว่าแม่เขมือบได้หมดเลยป่ะ
ได้
1 2 3จำเจ้าจำเจ้า อร่อยเนาะ
กรอบกรอบ กรอบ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 นิดนึงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะมาตั้งป้อนตะกล้อง กล้องมา
อันนี้มันดินของปลอม ดินโอริโอทำมาจากโอริโอ
ทำมาจากโอริโอ
แต่ดินจริงๆกินไม่ได้นะ ห้ามกินดินนะคะเด็กๆกินไม่ได้นะคะของจริงแต่ดินนี้เป็นโอริโอนะกินได้ กินของหวานเสร็จแล้วต้องอย่าลืมอะไรคะ
แตงพัน
ใช่แล้ว
กินเสร็จเราก็ไประบายสีได้
โอเค
จะไประบายสีมือปั๊มปั๊มปั๊ม
โอเค
กินมะกินหมดมะ เอ๋